บทสาธยายธรรม เรื่อง จันทนสูตร เมื่อศีล สมาธิ ปัญญา คือนาวาข้ามโอคะสงสาร ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เทวปุตตะสังยุต อนาถปิณฑิกะวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องข้ามพ้นห้วงมหันนบแห่งทุกข์ทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นปริศนาธรรมอันลึกซึ้ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเปิดเผยถึงยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์พร้อม ในการข้ามพ้นโอคะ หรือห้วงน้ำใหญ่แห่งสังสารวัฏ อันเป็นที่ที่ไม่มีที่ตั้งมั่น ไม่มีที่ก่อเกี่ยว และลึกจนอย่างไม่ถึง พระสูตรนี้มีชื่อว่า จันทนสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า จันททนสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าจันทนะ เป็นนามของเทพบุตรผู้ทูลถาม เมื่อรวมกันแล้ว จันทนสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยจันทนะเทพบุตร หัวใจของพระสูตรนี้คือ การตอบคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำถามหนึ่ง นั่นคือ จะข้ามโอคะได้อย่างไร ด้วยการตอบที่เป็นการรวมองค์ประกอบแห่งความสำเร็จไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่จะสามารถข้ามพ้นโอคะ อันข้ามได้แสนยากนี้ไปได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วย ศีล สมาธิ ปัญญา ความเพียร และที่สุดคือ การละสังโยชน์และกรรมพิสังขารได้โดยสิ้นเชิง เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในราตรีหนึ่งอันสงบสงัด ได้มีจันทนะเทพบุตร ปรากฏกายด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร แล้วได้ทูลกล่าวคาถาอันเป็นปริศนาธรรมขึ้นว่า บุคคลผู้ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน จะข้ามโอคะได้อย่างไร ใครหนอย่อมไม่จมลงในห้วงน้ำที่ไม่มีที่ตั้งมั่น ไม่มีที่ก่อเกี่ยว และลึกยิ่งนัก เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสคาถาตอบว่า ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล มีปัญญา มีจิตตั้งมั่นดีแล้ว มีความเพียรอันปรารภแล้ว มีตนส่งไปแล้ว ย่อมข้ามโอคะอันข้ามได้ยาก ผู้ใดปราศจากความกำหนดหมายในกาม ก้าวล่วงสังโยชน์คือรูป มีเพลิดเพลินในภพสิ้นไปโดยรอบแล้ว ผู้นั้นย่อมไม่จมลงในห้วงน้ำลึก พระดำรัสของพระองค์นั้นเป็นการไขปริศนาด้วยการแสดงถึงคุณธรรมที่เป็นลำดับขั้น ส่วนแรกคือ คุณธรรมอันเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติ ได้แก่ หนึ่ง สมบูรณ์ด้วยศีล บาลีว่า สัพพทาศีลสัมปันโน คือ มีศีลบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง สอง มีปัญญา บาลีว่า ปัญญวา คือ มีปัญญาเป็นเครื่องนำทาง สาม มีจิตตั้งมั่นดีแล้ว บาลีว่า สุสมาหิโต คือ มีจิตตั้งมั่นด้วยอุปจารสมาธิ และอัปปนาสสมาธิ สี่ มีความเพียรอันปรารภแล้ว มีตนส่งไปแล้ว บาลีว่า อารัทธวิริโย ปหิตัตโต คือ มีความเพียรอย่างต่อเนื่องไม่ย่อท้อ ผู้ที่ประกอบด้วยคุณธรรมสี่ประการนี้ ย่อมข้ามโอคะอันข้ามได้ยาก ส่วนที่สองคือ คุณธรรมในระดับที่สูงขึ้นไป อันเป็นการทำลายเครื่องผูกมัดโดยสิ้นเชิง ปราศจากความกำหนดหมายในกาม บาลีว่า วิรโตกามสัญญายะ พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่า หมายถึง การละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการ ก้าวล่วงสังโยชน์คือรูป บาลีว่า รูปสัญโยชนาติโต หมายถึงการละสังโยชน์เบื้องสูง คือ รูปราคะ และอารูปราคะ มีความเพลิดเพลินในภพสิ้นไปโดยรอบแล้ว บาลีว่า นันทิภวะปริขีโน หมายถึง การละนันทิราคะ คือกรรมพิสังขารทั้งสาม ได้แก่ บุญญาภิสังขาร อบุญญาภิสังขาร อเนนชาภิสังขาร ซึ่งเป็นตัวนำไปสู่ภพทั้งสามได้โดยสิ้นเชิง ผู้ที่สามารถละเครื่องผูกมัดเหล่านี้ได้โดยสิ้นเชิงแล้ว ผู้นั้นย่อมไม่จมลงในห้วงน้ำลึกคือ สังสารวัฏอีกต่อไป การข้ามโอฆสงสารนี้อาจเปรียบได้กับการเดินทางข้ามมหาสมุทรด้วยเรือ ศีลเปรียบเสมือนลำเรือที่แข็งแรงไม่รั่ว สมาธิเปรียบเสมือนสมอที่ทำให้เรือจอดนิ่งได้ท่ามกลางคลื่นลม ปัญญาเปรียบเสมือนหางเสือและแผนที่ที่นำเรือไปในทิศทางที่ถูกต้อง ความเพียรเปรียบเสมือนใบเรือและฝีพายที่ขับเคลื่อนเรือไปข้างหน้า และการละสังโยชน์ก็เปรียบเสมือนการตัดเชือกที่ผูกเรือไว้กับท่าให้ขาดสะบั้นลง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การมอบยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์ในการต่อสู้กับกิเลส และข้ามพ้นสังสารวัฏให้แก่เรา ขอให้เราจงเริ่มต้นจากการสร้างนาวาคือไตรสิกขาของเราให้แข็งแกร่ง ด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ อบรมสมาธิให้ตั้งมั่น และเจริญปัญญาให้แก่กล้าอยู่เสมอ เมื่อนาวาของเราพร้อมแล้ว ก็จงใช้ความเพียรเป็นเครื่องขับเคลื่อน และใช้ปัญญาเป็นเครื่องตัดซึ่งสังโยชน์ทั้งปวง เมื่อนั้นเราก็จะสามารถข้ามพ้นมหาสมุทรแห่งทุกข์นี้ และไปสู่ฝั่งอันเกษมคือพระนิพพานได้อย่างแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้